ไปค่ะ วันนี้เราไปยามต่งกันเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมคือต่งเราโดนใส่ใส่ตรงท้ายมันโดนน้ำพัดไปแล้ว มีแต่ต่งไม่รู้จะได้ปลาไหมเราต้องไปดูกัน อืม คุณตาจะเป็นคนลงให้เรานะคะ วันนี้ น้ำใสๆ โอ้เด็กน้อยเนี่ย นนลงไปเล่นน้ำกับตาไหม ลงได้อยู่ไม่เป็นไรหนูมีเสื้อผ้าเปลี่ยนอยู่ถอดรองเท้าดีๆลงไปกับตา เด็กน้อยก็อยากเล่นน้ำกับตานะคะทีนี้ เราจะหอบไปให้เป็ดใช่ไหม <laughs> ผักตบชวาเยอะมาก เราจะเก็บไปให้เป็ดเรา โอ้มาเป็นก้อนเลยตาผักตบอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตรงไซตรงท้ายท้ายท้ายตรงเรามันโดนน้ำซัดไปนะคะต้องใส่ไว้ตลอด น้ำซัดไปตอนไหนไม่รู้
เติบโตกว่าที่แม่เลี้ยงไว้อีกอ่ะ
ใช่
สวยกว่าด้วย
เนยเดินลงไปทางนั้นก็ได้เนี่ย
ไม่เอาลงทางนี้
ตาเก็บผักตบอยู่คงจะนานอ่ะ ถ้าเนยลงไปตรงนั้นก็เนี่ยมันมีก้อนหินให้นั่งอยู่ โอ้ยโอ้โห อ่าลงไปได้แล้วค่ะลูก มีที่แล้ว
แม่จะเอานั้นออกให้
<laughs> มาอยู่นี่บ่พากันมากินดิ
น้ำใส
ใช่น้ำใสมากเลย
โอ้โห
รากมันไงรากมันเน่าอันนั้นนะเอาไปปลูกผักงามมากเลยนะเนี่ย เด็กน้อยดีใจจะได้ลงเล่นน้ำ อึ๊บ
ก้อน ตัดตัดแน่นี่นะ
มันไม่ไปเลยมันดื้อ ตอนตอนรากผักตบเน่านะคะ มันหนักเอาขึ้นไม่ได้ ถ้าเอาขึ้นมาปลูกผักนี่จะงามมากเลย แต่เราขึ้นไม่ไหวมันหนักเกินไป ยิ่งเปียกน้ำยิ่งหนัก ก็ปล่อยให้มันไป คุณเนยไปให้ตาหน่อยลูก อ่ะคุณเนย
มันวิ่งมา
ว่ายงู เอ้ยเห็นขาวๆนึกว่าปลางูนี่เอง เอ้ย ไอเรานึกว่ามีปลา สรุปคือมีงู
จริงเหรอ
ใช่งูจริงๆ
หนูต้องให้เห็นเห็นหนูสมบูรณ์
บ่หนูเหลียวเห็นขาวๆหนูก็เลยว่าปลา
ถ้าตาไม่กลัวเลยเหรอ
อ่ะ มันงูอะไรตา
ตามแหดู
งูดังแหซื่อๆมาบ่แม่นงูพิษแม่นบ่
โอ้ยมันเห็นโอ้ยนี่น้ำมันถึงมันไม่ผิดหรอก
จากหลังงูจงอางก็อยู่ในน้ำได้ล่ะ สรุปเป็นงู เราสามองเห็นขาวๆนึกว่ามีปลาเยอะแยะ ที่ไหนได้ มีงูเยอะแยะ เข้าไปได้ไงเนี่ย ให้ตาเอาขึ้นละ ดูตาเอาตรงขึ้น หมวกตาจะหลุดละ น้องเนยไม่กล้าเลยค่ะน้องเนยจะไปเล่นน้ำไม่กล้าเลยค่ะ เห็นงูในตรง มันอยู่ในนั้นแล้วลูกมันไม่ได้อยู่ข้างนอกซะหน่อย แค่คุณเนย เห็นท้องขาวๆนึกว่านี่แหละ มองเห็นขาวๆท้องขาวๆเราก็นึกว่าเป็นปลา ที่ไหนได้งูนี่เอง อ้าวพัดมาทางนี้ละ พัดขึ้นมาหาตาละ
อาจารย์งูไอ้ยงูจริงเหรอ
อ่าใช่
เหมือนปลาหรือเปล่า
เห็นหัวมันแล้วลูกงูจริงๆตัวใหญ่ด้วย ตัวบักเอฟ
มองไม่เห็นเลยอ่ะตาไม่
ยังไง ตัวยาวๆเห็นในนั้นอ่ะไม่เห็น
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
งูเห่า
ไม่ใช่ งู งูกินปลานี่แหละไม่ใช่งู
น่าจะไม่มีน่าจะไม่มีปลาเลยแม่
เออมันเคยกินปลาหมดแล้วแหละดูท่า
อืม
ตาไม่ปล่อยมันไปอ่ะ
อยากเอามาดูก่อน
ฮะอยากดูงูนี่นะมันยังไม่ตายนะลูก มันยังไม่ตายใช่ไหมตา
เออ
แล้วมันคืออะไร
ตายแล้วบ่ บัวมันไม่ตายอ่ะ จริงเหรอมันตายแล้วใช่ไหมตา มันตายแน่นะตา
เฮ้ยก็ตายเลย
งูอะไรอ่ะ
เฮ้ย นายหลบ นายหลบ เออเธอก็ยังจะไปอยู่อยู่
งูแท้ร้อยเซน
งูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูก งูแท้ๆเลย
งูอะไรอ่ะ
เพราะตาบอกว่าเป็นงูกินปลาหลบไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
หนูกลัว
มีปูด้วยนี่เอาปูไปเอาถังมาเร็ว
ไหนเอาถังมาดิจะเอาถังไปไว้ตรง
ไปเอาถังมาให้ตา
โอ้ยยุงเอ้ย
นี้ตรงนู้น
มด
ใช่ยุงมด
หมด
อุ้ย
มันดินแถวนี้มันหมดเนี่ย
ร้อนแดดร้อนมาก แดดตอนบ่ายสามร้อนมากๆโอ้ยเดินผ่านเห็นขาวๆนึกว่าได้ปลาตัวใหญ่ สรุปได้งูตัวใหญ่แทนแต่มันตายแล้วน่าจะโดนโอ้ได้ปูตัวใหญ่ด้วย นู่นนู่นพอตาไปแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งปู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 เนยไม่ช่วยตาจับเนยประกาเนยหยันงู
มันมีงูอ่ะไอ้ยหนูจับ
งูมันตายแล้ว
โอ้ยพวงทำไมมันตาย
เฮ้ยตายใหม่ๆนะเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่จัง โอ้ยมด
มันยังไม่ตาย ตามันยังไม่ตาย
โอ้ยมันอยู่ได้ยังไงหรือไม่
อาจารย์ล่ะเห็นมันม่วนม่วนงองอ
ฉันยกตายก็ดีเหมือนเดี๋ยวไป
จากล่ะเห็นข้อมันงอเนาะนึกว่ามันสลบซื่อๆ
งูสิงเลย
เอองูอะไรงูสิงอ่ะ
งูสิงเลย
งูสิงเอาไปให้บักหนุ่ย บอกบักหนุ่ยว่า
มีพิษไหม
เอาไว้นี่แหละตาจะไปไหน
ยิ้ม
อ๋อ
อย่าขอดูก่อน
ดูทำไม
ตัวใหญ่ตัวยาวมากเลยอ่ะ โน่นตัวยาวมากเล
อุ้ยมีแสงด้วย
ย
งูรู้เหรอ
เฮ้ยตาเอาซากงูไปทิ้งแล้วนะคะ ในขณะที่เราแม่กับลูกไม่กล้าตามตาไปเลยอ่าโยนลงไปเป็นอาหารปลาในน้ำเลย เฮ้ยเราก็หวาดเสียวกลัวมาก เป็นงูสิงนะคะสรุปเป็นงูสิง คุณตารู้เรื่องงูแต่เราไม่รู้ สรุปปลาเราได้แค่นี้สงสัยโดนงูกินไป เงี้ยวเงี้ยว
โอ้ยอดได้ปลาไปเลี้ยงเลย
ปลาได้ก็ไม่สดแล้วลูกมือมันเน่าแล้วเพราะว่ามันโดนน้ำซัด แต่ปลาน้อย
อุ้ยปลาบางตัวโดนกัดอ่ะแม่
นี่บักหอย อืม
โดนอะไรกัดอ่ะ
โดนน้ำซัดแล้วก็อันนั้นหรือเปล่าลูก
โดนงูกัดหรือเปล่า
อ่า เงาสรุปก็ได้หอยไปให้เป็ดแทนนะคะ
ได้ปู
กับปูสองตัวงามๆเนี่ยสองตัวงามๆ
ไปจับมัน อุ้ย อุ้ยตายโดนโดนโดนหนู
เนย เนย บ๊ายบายนะคะเลยเลย
บ๊ายบาย
ไปเล่นกับปูก่อนนะคะ เออ <laughs> บ๊ายบายค่ะ